สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทย7สีนัดประจำวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม 2560 ครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสด เวลาเดิมครับตั้งแต่เวลา 14:15 น.เป็นต้นไปนะครับ คู่ที่ 1 ครับเปิดหัวของรายการเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครับครั้งที่ 17 สายดีรอบแรกนัดแรกกลุ่มสุดท้ายครับเป็นการพบกันระหว่างเด่นสะบัวนายกเอท่าสาลาพบทางด้านวันมีชัยศักดิ์บุรีรัมย์พิกัด 120 ปอนด์คู่ที่ 2 คู่ค้ำของรายการครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่ 17 สายดีรอบแรกนัดแรกกลุ่มสุดท้ายครับเป็นการพบกันระหว่างกล้องไกลเกียรติคองชนพบทางด้านครับกุหลาบขาวมอราชภัฏบุรีรัมย์ครับเป็นมวยนะครับสำรองขึ้นมาเสริมแทนนะครับ พิกัด 120 ปอนด์คู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างชายร่า3ดาวัฒน์เป๋มหาไทยพบทางด้านวุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างพิกัด 120 ปอนด์คู่ที่ 4 ครับคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างครับสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทยพบทางด้านฉลามทองสิทธิ์เสร็จเนตรครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 136 ปอนด์เป็นคู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่ 1 นะครับคู่เปิดหัวของรายการนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่ 17 สายดีรอบแรกนัดแรกนะครับกลุ่มสุดท้าย เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับก็เป็นทางด้านเด่นสะบัวนายกเอท่าสารา พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านวันมีชัยศักดิ์บุรีรัมย์คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์ครับเป็นคู่ที่ 1 คู่เปิดหัวของรายการ มาดูมวยคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของรายการครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยครับก็เป็นทางด้านเด่นสะบัวนายกเอท่าสาลาครับเป็นมวยรูปร่างดีครับเปิดเกมมีลูกขวางหน้าค้ำดันแทงครับเป็นมวยเข่าไหนเหนียวปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นครับบูดุดันแข็งแรงแข็งแกร่ง จังหวะเตะขาต่อยหมัดนะครับศอกรุนแรงปลายมีฮึดครับประเภทบูดุดันครับไล่แขนขึ้นคอปั้มรัดมัดตีเหนียวนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งหัวจิตหัวใจดีครับเกินร้อย ฟอร์มหลังครับถือว่าสดนะครับมีชนะคะแนนพันศักดิ์ววรรณทวีครับเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินีชนะคะแนนนำศึกสิทธิ์หมอสันเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 5 ไผ่ทองสอสะดินยาเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านวันมีชัยศักดิ์บุรีรัมย์ครับเป็นมวยประเภทครับสไตล์เตะขาต่อยหมัดครับ เข่าในปั้มตีเหนียวมีลูกแทงยัดไส้นะครับเข่าแหลมแทงเจ็บจังหวะเตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับอาวุธครบเครื่องเข่าในเหนียวครับประเภทบูดุดันครับมีฮึดมีสู้ตลอดเสร็จสีท้ายๆการยืนระยะนะครับถือว่ามั่นคงแข็งแรงนะครับต้นๆนี่มีหมัดมีศอกนะครับอันตรายหน่อยนะครับจังหวะเตะต่อยรุนแรงเข่าในเหนียวนะครับหมัดศอกอันตราย แต่ว่าประเภทนะครับไม่ค่อยชอบเข่าฟอร์มหลังครับมีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับยกที่2วิแพ่งปอชัยสงครามเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2559 ที่จังหวัดบุรีรัมย์แพ้คะแนนให้กับเพชรนาคาวพลำปางเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนให้กับอุดมเล็กศิษย์นายกติ๊กเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2560 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาดูมวยคู่ที่2นะครับคู่ค้ำของรายการครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ 17 สายดีครับรอบแรกนัดแรกกลุ่มสุดท้าย เป็นการพบกันระหว่างครับฝ่ายแดงก็เป็นกล้องไก่เกียรติคองชนครับ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับถือว่าเป็นมวยนะครับตัวสำรองใช้สิทธิ์ขึ้นมาเสริมแทนนะครับ ก็เป็นทางด้านกุหลาบขาวมราชภัฏบุรีรัมย์ครับเป็นมวยจากตัวสำรองขึ้นมาใช้สิทธิ์เสริมแทนนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์ครับเป็นคู่ที่2คู่ค้ำของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่2นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้นะครับครั้งที่17สายดี รอบแรกนัดแรกกลุ่มสุดท้ายมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยครับก็เป็นทางด้านก้องไก่เกียรติคองชนครับ เป็นมวยประเภทครับจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าแม่นยำรุนแรงครับหลักเหลี่ยมดีเชิงชกฉะบราดครับวงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหลักเหลี่ยมมวยดีครับ จังหวะเตะต่อย นะครับรุนแรงหมัดศอก อันตรายครับเข่าในเหนียวครับไล่แขนขึ้นคอขวางหน้าค้ำแทงปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นครับหลักเหลี่ยมดี ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนมนุษย์ทองคำสิทธิ์พนันเชิงเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีแพ้คะแนนให้กับประกายเพชรสจเปียกอุทัยเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนขุนแผนสปป.ลาวเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2560 ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็ถือว่าเป็นมวยนะครับจากตัวสำรอง ขึ้นมานะครับใช้สิทธิ์เสริมแทนนะครับก็เป็นทางด้านกุหลาบขาวมราชภัฏ บุรีรัมย์นะครับเป็นมวยจังหวะเตะต่อยนะครับจังหวะเตะขาต่อยหมัด อันตรายนะครับหมัดศอกคมครับต้นๆเนี่ยถือว่าเช็คบินได้นะครับอาวุธ มวยครบเครื่องครับอาวุธหนักแรงทุกลูกจังหวะดักสัดแข้งนะครับจังหวะดักแทงดักเตะเนี่ยหนักหน่วงรุนแรง หมัดศอก คมครับศอกคมหมัดต่อยดีวงในครับไล่แขนขึ้นคอปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นครับแข็งแรงแข็งแกร่ง บู๊ดุดันนะครับ ช่วงหลังๆถือว่าร่างกายนี่ได้เคลื่อนไหวนะครับอยู่เป็นประจำ นะครับสำหรับฟอร์มหลังนะครับยังไม่ทราบเป็นที่แน่นอนนะครับก็เป็นมวยจากตัวสำรองนะครับขึ้นมาใช้สิทธิ์ เสริมแทนครับ ในมวยรอบปูนเสือครั้งที่17สายดี นะครับกลุ่มสุดท้าย มาดูมวยคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของรายการครับ เป็นการพบกันระหว่างครับฝ่ายแดงก็เป็นชายร่าสารวัตรเป๋มหาไทย พบทางด้านครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านวุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดนะครับน้ำหนัก120 ปอนด์เป็นคู่ที่3รองคู่เอกของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่3ครับรองคู่เอกของรายการมาดูกันทางด้านฝ่ายแดงก่อนนะครับก็เป็นทางด้านชายร่าสารวัตรเป๋มหาไทยครับเป็นมวยประเภทครับ จังหวะฝีมือดีนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะเตะต่อยนะครับหมัดศอกคม วงในไล่แขนนะครับปั้มตีรุนแรงอาวุธมวยครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมดี เหลี่ยมวงในนี่มีหักนะครับหักลงมาแทงหักลงมาเสียบเก่งครับไล่แขนขึ้นคอนะครับขวางหน้าค้ำแทงปั้มตีสู้นะครับ เหนียวแน่นดุดันนะครับต้นๆนี่มีหมัดมีศอกนะครับอันตรายจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหมัดศอกซ้ายรุนแรงหลักเหลี่ยมดีเชิงชกฉลาดครับ ขอให้นะครับ มาตั้งสู้นะครับอย่าไปถอยเยอะนะครับ ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนวันมีโชคภูหงทองครับเมื่อวันที่31พฤษภาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินี แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่3ให้กับตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่17กรกฎาคม 2559 ที่ช่อง7สี ครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนน ให้กับบุญชนะนายกเอท่าสาลาเมื่อวันที่28สิงหาคม 2559 ที่สนามมวยนะครับช่อง7สีนะครับก็เป็นฟอร์มนะครับของทางด้านเจ้า ชายล่าสาประวัติเป๋มหาไถ่ครับ มาดูทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านวันมีชัยศักดิ์บุรีรัมย์ครับเป็นมวยประเภทครับสไตล์เตะขาต่อยหมัดครับ เข่าในปั้มตีเหนียวมีลูกแทงยัดไส้นะครับเข่าแหลมแทงเจ็บจังหวะเตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับอาวุธครบเครื่องเข่าในเหนียวครับประเภทบู๊ดุดันครับมีฮึดมีสู้ตลอดเสร็จสีท้ายๆการยืนระยะนะครับถือว่ามั่นคงแข็งแรงนะครับต้นๆเนี่ยมีหมัดมีศอกนะครับอันตรายหน่อยนะครับจังหวะเตะต่อยรุนแรงเข่าในเหนียวนะครับหมัดศอกอันตราย แต่ว่าประเภทนะครับไม่ค่อยชอบเข่าฟอร์มหลังครับมีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับยกที่ 2 วิแพ่งปอชัยสงครามเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2559 ที่จังหวัดบุรีรัมย์แพ้คะแนนให้กับเพชรนาคาวพลำปางเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนให้กับอุดมเล็กสิทธิ์นายกติ๊กเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2560 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างครับฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับฉะหลามทองสิทธิ์เสนเนตรครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 136 ปอนด์ครับเป็นคู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการครับเป็นการแก้มือล้างตานะครับคู่นี้ฝ่ายแดงสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทเคยพลิกแพ้คะแนนมา 1 ครั้งนะครับล่าสุดที่พบกันมาที่สนามมวยลุมพินีครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 ครับคู่เอกนำรายการ มาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยครับก็เป็นทางด้านสิทธิศักดิ์เพชรพญาไท เป็นมวยประเภทกับฝีมือครับตั้งรับนะครับจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหมัดศอกซ้ายนะครับรุนแรง ในนะครับมีขวางแทงครับฉะบราดหมัดหนักศอกคมครับมีลูกแทงยัดไส้ดีปล้ำรัดมัดตีเหนียวครับสภาพแวดล้อม เสือได้เปรียบนะครับเคยแพ้คะแนนมาครับล่าสุดนะครับที่พบกันมา ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนชูจำเริญดาบรันสารคามเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินี แพ้คะแนนให้กับแลมโบ้เพชรปตอเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2559 ที่ช่อง7สีครั้งสุดท้ายครับพลิกแพ้คะแนนให้กับฉะหลามทองสิทธิ์ผู้พันตู่เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านฉะหลามทองสิทธิ์เสร็จเนตรครับเป็นมวยประเภทครับจังหวะเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดครับรุนแรงเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกครับหนักหน่วงรุนแรง มีวินาทีทองครับหมัดหนักศอกอันตรายนับน็อกได้ครับถือว่าอาวุธรุนแรงทุกลูกทุกดอกครับประเภทบู๊สู้ดีครับมีฮึดตลอดปั๊มรัดมัดตีเหนียวแน่นครับแข็งแรงแข็งแกร่งหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับประเภทมีฮึดมีสู้นะครับตลอด ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนน4มนุษย์สอสบริญญาเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2559 ที่จังหวัดภูเก็ต แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 2 ให้กับราฟฟี่สิงห์ป่าตองเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีเสียเปรียบรูปร่างเยอะครับวันนั้น ครั้งสุดท้ายครับเอาชนะคะแนนสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2560 ที่สนามมวยลุมพินีครับ